หญิงสาวสามัญชนชาวอเมริกันที่ได้เป็นเจ้าหญิงของประเทศเดนมาร์ก เจ้าหญิงวิโก้ เคาน์เตสแห่งโรเซนเบิร์ก ทรงมีพระนามเดิมว่าเอรินอร์ มาร์กาเร็ต กรีน เกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่นิวยอร์กซิตี้ของประเทศสหรัฐอเมริกา เธอเป็นลูกสาวของดรเจมส์ โอลิเวอร์ กรีน กับอาเมเลีย เฮวิต กรีน ซึ่งแม่ของเธอนะคะเป็นทายาทของนักอุตสาหกรรมเหล็กกล้ารายใหญ่ และนักการเมืองชื่อดังของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะคะ เธอได้พบรักกับเจ้าชายวิโก้แห่งเดนมาร์ก ผู้เป็นหลานปู่หรือพระราชนัดดาของพระเจ้าคริสเตียนที่ เก้า แห่งเดนมาร์ก ทั้งคู่นะคะได้แต่งงานกันในวันที่ สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ที่นิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา โดยที่ไม่ได้ขอพระบรมราชานุญาตจากทางราชสำนักฝั่งประเทศเดนมาร์กนะคะ ทำให้เจ้าชายวิโก้เนี่ยถูกถอดถอนสิทธิ์ในการสืบทอดราชบัลลังก์จากฝั่งเดนมาร์กโดยอัตโนมัติ แต่ต่อมาก็ได้รับพระราชทานอิสริยยศกลับคืนนะคะ พร้อมกับฐานันดรศักดิ์เขาแห่งโรเซนเบิร์กค่ะ ทั้งคู่ไม่ได้มีพระโอรสหรือพระธิดาด้วยกันนะคะ แล้วก็ประทับอยู่ด้วยกันอย่างยาวนานที่พระราชวังเบิร์นสตอฟในประเทศเดนมาร์กค่ะ ซึ่งเจ้าหญิงวิโก้นะคะ เธอก็ได้ทำงานการกุศลในบั้นปลายที่เป็นเจ้าหญิงมาอย่างแข็งขัน สิ้นพระชนม์ในวัย เจ็ดสิบ พรรษาด้วยโรคชราที่กรุงโคเปนเฮเกนของประเทศเดนมาร์กค่ะ